ก็เดินไปด้วยนะครับ เดินไปด้วยชมวิวไปด้วย นู่นด้านหลัง ก็เดินขึ้นภูเขานะครับ เริ่มหอบกันแล้ว โอ้ <laughs> ถ้าถามว่าคนแก่ทำไมเขาถึงชอบเดิน ก็หลายคนนะครับบอกว่าการเดินจะทำให้อายุยืนนะครับ อันนี้มันก็จริงนะ ก็มีลูกค้าผมคนหนึ่งอ่ะ อายุ 75 ก็เดินแบบนี้แหละ 75 นะ ไม่ใช่ 57 นะครับ เดินแข็งแรงมาก เขาบอกว่าเขาเดินทุกวัน วันละ 30 นาที 1 ชั่วโมงก็มี <sighs> เนาะยังไงก็เดินให้เยอะๆนะครับ จะได้มีอายุยืน
No, sound good.